โอ้โหค่ำคืนนี้พามาชมดอกไม้สวยๆสีเหลืองๆเนี่ย ก็คือดอกของปอเทืองครับผม ดูสวยงามมากๆเลย ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่ เขาปลูกเพื่อบำรุงดินนะ โดยทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะ แต่ก็สามารถที่จะทำเป็นไม้ประดับได้ด้วย สวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆยามค่ำคืนกันนะ ก็คือ ดอกปอเทืองครับ นะ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามเลยนะสีเหลืองๆนะ เนี่ย ดอกเล็กๆสวยๆงามๆเนี่ย ทำเป็นทุ่งปอเทืองนะสวยมากๆนะหลายคนก็คือเคยเห็นนะเป็นทุ่งปอเทืองสวยๆ นอกจากจะทำเป็น ไม้ให้สวยๆนะไม้ประดับสวยๆยังสามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยนะ เมื่อต้นเขาแก่ก็จะ ทำการไถกลบนะ ดู สีของเขาสวยงามมากๆเลย วันนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันนะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติชอบดูดอกไม้ยามค่ำคืนยามราตรีนี่แหละ สวยๆงามๆ เดี๋ยวเราไปดูแบบใกล้ชิดกันหน่อย นี่ดอกสีเหลืองสวยงามมากเลย นะ กลีบเขาแบบมันก็จะเป็นสีเหลืองนวลสวยๆนะ ตอนกลางวันจะเห็นชัดเจนนะสีเหลืองๆเนี่ย ดูโดดเด่นไปเลย นี่แหละช่วงนี้ดอกไม้สีเหลืองๆก็กำลังบานกันเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองนะ ดอกทานตะวันนะ เช้าๆก็จะมีดอกบานเช้านะ แล้วก็นี่แหละดอกของ ปอเทืองเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลย อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็ เก็บ ดอกไม้ยามราตรีมาฝากกันนะที่ชื่อว่าดอกปอเทืองครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ